One News ตรงไปตรงมา
เราเริ่มต้นข่าวเที่ยงของเราวันนี้นะครับไปดูเรื่องของความคืบหน้า ของการเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะนะครับซึ่งสำคัญมากสำหรับคนกรุงเทพแล้วก็ชานเมืองก็คือรถไฟฟ้านะครับ
ครับ ใช่ฮะ
วันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไปเป็นประธานเปิดทดลองการเดินรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูนนะครับรวมทั้งไปทดลองนั่งรถไฟฟ้าด้วยนะครับระยะทางไปกลับก็5 กิโลเมตรนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการวิ่งบนเส้นทางที่จะให้บริการอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยนะครับ
ซึ่ง ครับการวิ่งทดลองในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการทดสอบระบบและก็ความปลอดภัยนะครับก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนนั้นได้ลองใช้บริการแบบเสมือนจริงภายในเดือนพฤษภาคมปีหน้าซึ่งคุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์จะรายงานสดจากศูนย์ซ่อมบำรุงคลองไผ่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณอติรุธครับที่เห็นด้านหลังของผมนะครับคือรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางมาเปิดการทดสอบด้วยตนเองนะครับโดยนายกรัฐมนตรีย้ำนะครับว่ารถไฟฟ้านั้นต้องเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มพร้อมกับมอบนโยบายนะครับว่าการดำเนินการครั้งต่อไปต้องมีความเชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมในประเทศด้วยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบนโยบายในพิธีการเปิดทดสอบรถไฟฟ้าสายสีม่วงบางใหญ่เตาปูนโดยมีนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมกับผู้บริหารการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เข้าร่วมในพิธีนะครับโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงจะเป็นประโยชน์ต่อการเชื่อมต่อด้านคมนาคมและเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนซึ่งต้องมีการพัฒนาระบบการขนส่งให้มีความเชื่อมโยงระหว่างกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มได้เข้าถึงพร้อมกับมอบนโยบายนะครับแนวทางการดำเนินการโครงการต่อไปต้องคำนึงถึงความเชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมในประเทศเช่นการใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศโดยยึดหลักการออกแบบที่ประหยัดปลอดภัยและสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศครับ
ก็ผมก็ได้บอกว่าให้แยกกันคิดซิอันหนึ่งก็คือเรื่องราง นะอันที่สองคือเรื่องของการจัดรถมาวิ่งการเดินรถ ระบบธนสัญญาณหรือสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็แล้วแต่อันที่สามก็ดูเรื่องผลประโยชน์ สองข้างทางหรือว่าบนสถานีนะ ผมก็บอกแล้วว่าถ้าวันนี้ปัญหาในเรื่องของขยาย พื้นที่ในการสร้างให้มันกว้างขึ้นมากๆมันเป็นไปไม่ได้เพราะที่มันแออัดในพื้นที่ตอนในนะ เราต้องวางแผนทั้งระบบตั้งแต่ข้างนอกมาทั้งรถไฟเข้ามานะมาถึงแล้วก็มาเจอลูปนอกก็คือ วงรอบชั้นนอก จากวงรอบชั้นนอกก็มาสู่ ชั้นในคือกรุงเทพนะ
โดยในโอกาสนี้นะครับนายกรัฐมนตรีได้ตัดริบบิ้นปล่อยขบวนรถไฟฟ้าเพื่อทดสอบเส้นทางพร้อมกับนำคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและผู้บริหารรฟม.ทดสอบนั่งรถไฟฟ้าเพื่อทดสอบเส้นทางด้วยครับโดยนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้กดปุ่มปล่อยขบวนที่ห้องควบคุมโบกี้1ออกเดินทางจากศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่ไปยังปลายทางตลาดบางใหญ่เป็นระยะทาง 5 กิโลเมตรครับ จากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปยังสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยเพื่อเป็นประธานในพิธีฉลองความสำเร็จการเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าลอดแม่น้ำเจ้าพระยาในโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายณสถานีสนามชัยเขตพระนครเพื่อเยี่ยมชมอุโมงค์รถไฟฟ้าลอดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ครับโดยรถไฟฟ้าสายนี้นะครับจะเปิดให้ประชาชนนั้นเข้ามาทดสอบได้ในเดือนพฤษภาคม 2559 นะครับและก็จะเปิดอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคม 2559 ครับคุณภาคภูมิคุณอติรุธครับ
ครับขอบคุณครับคุณรุ่งศักดิ์ครับก็ปีหน้าจะมีรถไฟฟ้าที่เสร็จแล้วก็ให้บริการได้อย่างน้อยก็เส้นนี้เส้นหนึ่งนะฮะ
ครับ
ที่เหลือก็กำลังสร้างกำลังเร่งกันอยู่นะครับ
One News ตรงไปตรงมา